สวัสดีครับ แฟนๆรายการของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องซื้อ ขายเหรียญ ครับคลิปนี้วิดีโอนี้ เราจะมาเปิดกล่องพัสดุ ที่ลูกค้าทางไกล ส่งเหรียญมาขายนะฮะ แฟนๆรายการที่ติดตามช่องของป.ปลา พอรู้ว่าป.ปลานั้นเป็นช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญเข้าเราก็ขายออก ก็ ส่งรูปเหรียญติดต่อกับป.ปลานะฮะ ตกลงราคาเหรียญนำเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อ ส่งให้กับป.ปลา วันนี้เราได้รับกล่องพัสดุบรรจุเหรียญ อยู่ภายในกล่องเดี๋ยวเรามาดูว่าเหรียญในกล่องนี้นั้นจะเป็นเหรียญอะไรเป็นเหรียญหายากชนิดอะไรราคาอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ใครที่ อยากขายเหรียญนะฮะ ก็ติดตามช่องของป.ปลานะฮะเพราะว่าช่องของป.ปลานั้นหลักๆเนี่ยก็ประกาศรับซื้อเหรียญที่ อย่างพบเจอกันได้ง่ายอยู่ในระบบหมุนเวียนนะฮะ อยู่ในระบบหมุนเวียนยังพบเจอกันได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์เหรียญ1 บาท เหรียญ2 บาท 5 บาท 10 บาทฮะ มีแฟนๆในการส่งเหรียญ มาให้ป.ปลานั้นตรวจสอบ มาดูถามซื้อหรือเปล่ารับซื้อไหมครับรับซื้อไหมคะ <laughs> แต่ป.ปลานั้นก็บางเหรียญนั้นป.ปลายังไม่ได้ประกาศทำลงไปในคลิปเปิดรับซื้อแบบเป็นทางการนะฮะ บางครั้งก็เห็นอยู่นะฮะในไลน์แต่ป.ปลาก็จะขอ ลงคลิป ซะก่อนแล้วค่อยประกาศรับซื้อนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพัสดุที่ลูกค้าส่งมาจากทางไกลฮะหนึ่งฮะเพื่อให้แฟนๆรายการที่รับชมอยู่ทางบ้าน ได้รับรู้ว่าช่องของป.ปลานั้น ประกาศเหรียญไหนไปแล้วก็รับซื้อจริงนะฮะเราจะพูดบรรยายกันไปแล้วก็เปิดกล่องกันไปนะท่านผู้ชม2ก็คือเพื่อเป็นหลักฐานนะฮะเพื่อเป็นหลักฐานในการ เป็นหลักฐานในการที่ เราเปิดกล่องแล้วจะรู้ว่าอะไรในกล่อง เป็นเหรียญชนิดราคาที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเป็นเหรียญอะไรฮะ ใครที่ดูช่องของป.ปลาอยู่ก็อย่าลืมนะฮะ ป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรประกาศเหรียญอะไรลงไปก็ให้สังเกตดูนะฮะให้สังเกตดูบางครั้งป.ปลาก็อาจจะตอบไม่ทั่วถึงนะฮะบางคนก็ถามมา เหรียญนี้เหรียญนั้นรับซื้อไหมโอเคฮะอันนี้ก็ ฝากหมายเลขบัญชีธนาคารกับเบอร์โทรอย่างที่ปอปาเคยบอกไปนะฮะใครที่ตกลงขายเหรียญนั้น บรรจุเหรียญลงไปในกล่องเนี่ยก็แนบหมายเลขบัญชีธนาคารกับเบอร์โทรนะฮะ เพื่อง่ายต่อการ โอนเงินแล้วก็ติดต่อกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสิฮะว่าเป็นเหรียญอะไร เราไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตจากเจ้าของ เหรียญซะก่อนคลิปนี้ก็เลยรีบเลยฮะปอปาค่อนข้างจะยุ่งมากฮะระยะนี้ยุ่งมากเพราะมีแฟนๆรายการนั้น สอบถามเรื่องเหรียญฮะสอบถามเรื่องเหรียญปอปาต้องคอยเข้าไปตอบแล้วก็มาทำคลิปวิดีโอแล้วก็หลายๆอย่างท่านผู้ชมหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ เรามาดูว่าแฟนๆนั้นส่งอะไรมาขาย แฟนๆนั้นส่งอะไรมาขายนะฮะ ใครที่มีเหรียญและอยากขายก็ติดต่อ ช่องของปอปานะฮะพิมพ์ P.PA333 ท่านผู้ชมฮะ น่าจะเป็นเหรียญ10 บาทฮะ ที่หายากติดอันดับฮะมาดูที่ว่าเป็นอันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็ มากี่เหรียญแล้วก็ปอปาประกาศรับซื้อไปในราคาเท่าไหร่นะฮะ นี่ เป็นเหรียญ10 บาท2สี น่าจะเป็นปีพ.ศ. 2500 เดี๋ยวปอปาขอขยับกล้องนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมขอขยับกล้องลงนิดหนึ่ง เพื่อง่ายต่อการมองนะฮะ เมื่อกี้เปิดกล่องต้องขยับกล้องสูงท่านผู้ชมงั้นเราจะเห็นรูปลักษณ์ของกล่องไม่หมดนะฮะ โอเคฮะ เหรียญที่ลูกค้าส่งมานะฮะท่านผู้ชมเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541ฮะหายากติดอันดับที่2นะฮะ หายากอันดับที่2จำนวน3เหรียญฮะท่านผู้ชมจำนวน3เหรียญใครมีนะฮะตอนนี้ปอปา ประกาศอยู่ตรงนี้เลยนะฮะว่าปอปาต้องการมากฮะ ทั้ง6อันดับที่ปอปาประกาศรับซื้อไปนะฮะก็มีปีพ.ศ. 2531ฮะ ราคาที่ประกาศรับซื้อไปนะก็เริ่มกันตั้งแต่700ถึง 1,000 บาทนะฮะ เราจะพูดไปแล้วก็ ขอประกาศรับซื้อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะ ห่อที่2นะฮะ ต่อมาก็เป็นหายากอันดับที่2ก็คือปีนี้ท่านผู้ชม เรารับซื้อเข้านะฮะก่อนหน้านั้นปอปาเคยประกาศรับซื้อไปเหรียญละ70 บาท รู้สึกว่าปอปาเนี่ยจะเพิ่มราคาให้เป็นเหรียญละ80 บาทนะเพราะว่าตอนนี้ของขาดนะท่านผู้ชม ช่องของปอปานั้นของขาดนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะว่าเมื่อของไม่มีของขาดไม่มีของจะส่งลูกค้าเนี่ยปอปาก็จำเป็นต้องเพิ่มราคา รับซื้อลงไปนะจนกว่าของจะล้นจะมากพอที่จะส่งลูกค้าที่ ต้องการแบ่งปันจากป.ปลาแล้วป.ปลาก็ จะทำคลิปกำหนดราคาครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังซื้ออยู่ในราคา80 บาทฮะใครมีฮะ เหรียญ10 บาทหายากติดอันดับที่2ปีพ.ศ. 2541ฮะ ใครมีนะฮะ แล้วก็ปีพ.ศ. 2542 34 43เดี๋ยว ไม่น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะป.ปลาอาจจะ ทำคลิป เปิดรับซื้อ ตอกย้ำแฟนๆรายการฮะสำหรับเหรียญ10 บาท ยอมรับฮะว่าตอนนี้ ของไม่พอฮะสำหรับเหรียญ10 บาท หายากติดอันดับนะป.ปลาไม่พอนะฮะ ป.ปลาไม่พอส่งลูกค้าเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2541ให้ท่านผู้ชมลุ้นฮะนึกว่าเป็น31เดี๋ยวป.ปลาขอส่องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะก็ยังเป็น41ฮะแต่เจ้าของเหรียญนั้น ได้ใส่เมาส์กระดาษมานะฮะโอ้โหป.ปลานี่หายใจไม่ทั่วท้องนะฮะคือต้องการมากก็คือปีพ.ศ. 2531ฮะ ต้องการมากเพราะมีลูกค้าคอยแบ่งปันอยู่ท่านผู้ชม แต่ป.ปลานั้น ยังหาไม่ได้หาไม่พอฮะ ใครที่ดูอยู่นะฮะก็ถ้ามีเหรียญ10 บาท หายากติดอันดับฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปถึง6อันดับนะฮะ ก็ลองส่งรูปเข้ามาทางไลน์นะฮะครับส่งรูปเข้ามาทางไลน์ นี่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญ10 บาทนะฮะ ปีพ.ศ. 2541 จำนวน4เหรียญฮะที่แฟนๆรายการลูกค้าทางไกลส่งมาท่านผู้ชมฮะลูกค้าทางไกลก็คือลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะเพราะว่า ถ้าป.ปลาว่าเป็นลูกค้าทางใกล้ก็คือลูกค้าใกล้บ้าน นะฮะ ละแวกเดียวกันหรือจะเป็นอำเภอใกล้เคียงนะฮะก็ เป็นลูกค้าทางใกล้ทางไกลป.ปลาก็จะแยกแยะออกฮะแต่ลูกค้าทางใกล้นั้นป.ปลาไม่ได้ทำคลิปนะฮะไม่ได้ทำคลิปจะทำคลิปออกเฉพาะลูกค้าทางไกลฮะลูกค้าทางไกลโอเคฮะตอนนี้เรามาดูอีก2เหรียญนะท่านผู้ชม นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่ ยังมีพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะฮะเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 ใครมีนะฮะตอนนี้ป.ปลายังมีออเดอร์อยู่สำหรับ ปีพ.ศ. 2546 ชนิดราคา5 บาทใครมีนะฮะ ติดต่อป.ปลา พิมพ์ P.PA333 ป.ปลาประกาศรับซื้อเริ่มตั้งแต่เหรียญหนึ่งก็ประมาณ เหมือนร้านทั่วๆไปนะฮะเริ่มกันที่400ฮะ เริ่มกันที่400แนะนำอย่าไปขัดอย่าไปล้างนะท่านผู้ชมมายังไงก็มาอย่างนั้นเลยไม่ต้องขัดต้องล้างนะฮะ เริ่มกันที่400ถ้าสวยๆหน่อยเดี๋ยวป.ปลาก็ขอเหรียญถึงมือก่อนนะฮะ เดี๋ยวปอปา จะ บวก เพิ่มก็มาว่ากันใหม่ขอเหรียญถึงมือปอปาก่อนนะฮะ ดูในภาพในไลน์บางครั้งก็ไม่ชัดเจน ถ้าเหรียญถึงมือเนี่ย ก็โอเคนะฮะเหรียญนี้ ก็ถือว่าสวยนะฮะแต่ว่าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะมีรอยขีดรอยข่วนเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ นี่ท่านผู้ชมเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546หายากติดอันดับที่2อีกหนึ่งเหรียญนะฮะ แล้วเหรียญพระเอกสำหรับคลิปนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ เนี่ยท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปที่ประกาศรับซื้อเข้านะฮะ แล้วเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนั้นเดี๋ยว ปอปาก็จะประกาศขายออกแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ชอบสะสมแล้วยังไม่มีนะฮะ ดูไว้นะฮะเดี๋ยวปอปาก็จะประกาศขายออกเลยซื้อเข้าแล้วก็ขายออก หรือใครที่ดูอยู่ก็ เข้ามาในไลน์แล้วก็ติดต่อได้เลยนะฮะสำหรับเหรียญที่ปอปามีอยู่นี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมฮะรู้สึกว่าน่าจะมีคนจองหมดแล้วแอดมินส่งซิกมาบอกมีคนจองหมดแล้วโอเคฮะเดี๋ยวปอปาเอาเข้ามาใหม่ก่อนนะเดี๋ยวปอปาก็อันนี้มีคนจองไว้ทั้งหมดเลยฮะ โอเคฮะนี่คือ พระเอกของคลิปนี้ฮะเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2529ฮะ เดี๋ยวเรามาดูฮะลุ้นช่อฟ้าท่านผู้ชม ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นเนี่ยก็เหมือนร้านทั่วๆไปนะปอปาก็รับซื้อในราคาเริ่มต้นที่ถ้าผ่านใช้ก็200ถ้าไม่ผ่านใช้ก็400แต่ถ้าปอปาถูกใจก็อาจจะมีค่าน้ำชากาแฟกันเล็กน้อยฮะก็คือปอปาไม่แรงน้ำใจอยู่แล้วฮะขอให้ เหรียญถึงมือก่อนนะท่านผู้ชม มาลุ้นกันนะฮะว่า ช่อฟ้าสั้นหรือว่าช่อฟ้ายาวท่านผู้ชม ปิ้ง โอเคฮะ เดี๋ยวปอปาขอส่องกล้องดูนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม เหรียญนี้เป็นช่อฟ้าสั้นนะท่านผู้ชมเป็นช่อฟ้าสั้นที่น้องเขาส่งมาให้ดูในไลน์แล้วแหละครับเจ้าของเหรียญส่งให้ดูในไลน์แล้วปอปาก็ได้ ตกลงราคาพอใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายแล้วน้องเขาก็ส่งมา ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญ ในคลิปนี้เจ้าของเหรียญ ที่ส่งมาให้นะฮะขอบคุณอย่างมากๆแล้วถ้ามีเหรียญก็ สามารถติดต่อปอปาได้นะฮะเจ้าของเดิมนี้ฮะถ้ามีเหรียญก็สังเกตดูเข้าไปดูในช่อง YouTube ของปอปาว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรกันบ้างชนิดราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวปอปาก็จะพยายาม ทำคลิปลงถี่ๆฮะตอนนี้ต้องถี่ต้องมากขึ้นกว่าสมัยนำเสนอฮะเพราะว่ามีแฟนๆรายการส่งเหรียญมา ปอปาก็ต้องทำคลิปออกไป ถ้ายังไม่มีใครส่งมาหรือยังไม่มีใครรับซื้อเนี่ย ซื้อ